ครับต่อไปรองศาสตราจารย์สุรวาททองบุแล้วก็ตามด้วยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับ เชิญครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ ผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขอ อภิปรายเพื่อ สนับสนุน ผู้สงวนคำแปรยติในเรื่องของการเปิดโอกาสให้ ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ มีโอกาสได้เข้าร่วมเป็นกรรมาธิการ ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการยกร่าง รัฐธรรมนูญหรือกรรมาธิการเพื่อดำเนินกิจการอื่นๆครับ ท่านประธานครับ ในการที่เราจะ ออกแบบการบริหารจัดการประเทศการปกครองประเทศนั้น นั่นก็หมายถึงการที่เราจะพยายามใช้การอนุมานเพื่อให้ได้ แบบจำลองหรือโมเดลในการที่จะ บริหารจัดการประเทศ การดำเนินการอย่างนั้น จำเป็นจะต้องอาศัยความรู้ รู้จริงรู้ซึ้งทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต รวมทั้งสามารถที่จะวิเคราะห์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลก ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นมิติของ พฤติกรรมของคนหรือกายภาพของโลกหรือสภาวะทางเศรษฐกิจและสังคม อะไรต่างๆเหล่านั้น ทั้ง นั่นก็คือจะต้องรอบรู้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ท่านประธานครับการจะทำงานใหญ่เช่นนี้ จำเป็นจะต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องที่ครบถ้วนและเพียงพอ และต้องอาศัยคนที่ มีบทบาทหน้าที่ มีประสบการณ์และคลุกคลีและเป็นเจ้าของข้อมูลเหล่านั้น รวมทั้ง เป็นผู้ที่มีส่วนได้เสีย กับสิ่งที่เรากำลังจะออกแบบกัน และที่สำคัญครับท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญนี้จะประกาศใช้ ด้วยกัน ทุกคนทั้งประเทศร่วมเจ็ดสิบล้าน ถ้าเราปิดกั้น นะครับไม่ให้คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ ซึ่งที่จะมาเติมเต็ม นะครับ ถ้าเรายอมรับคนเหล่านั้นมีโอกาสเข้ามาในกรรมาธิการยกร่างก็ตามหรือมากิจการอื่นๆก็ตาม ก็จะเป็นการ อธิบายให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ว่า รัฐสภาแห่งนี้ ยังต้องการการมีส่วนร่วม ยังต้องการให้ ใครหลายๆคนที่เป็น ตัวแทน ของผู้เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆนั้นเรายังต้องการให้ ทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของของประเทศนี้เป็นเจ้าของของรัฐธรรมนูญนี้ และที่สำคัญก็จะทำให้เกิดความไว้วางใจและเชื่อถือได้ ไม่ใช่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญยังไม่ประกาศใช้หรือประกาศใช้ได้ไม่กี่เดือนก็ออกมาต่อต้าน อย่างเพื่อนสมาชิกที่ ได้ พูดถึงความจำเป็นต้องการ เหล่านั้นว่าทำไมจะต้องมีคนอื่นเข้ามา ซึ่งนั่นก็หมายถึง ความจำเป็นที่ เราจะออกแบบอะไรขึ้นมาจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบ ความเป็นไปได้ รวมทั้งศึกษาผลกระทบทั้งทางบวกทางลบจึงจำเป็นจะต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ มีการตรวจสอบ ซึ่ง การที่เราจะหาองค์ความรู้หรืออะไรก็ตามนะครับ เขาบอกว่ามีทฤษฎีของการตรวจสอบแบบสามเส้า นั่นก็คือให้คนทั้งหลายมีส่วนร่วมให้มากที่สุด มีการตรวจสอบในหลายๆเวลาในหลายๆสถานที่ด้วยวิธีการที่หลากหลายก็จะทำให้เกิดความ รอบคอบรัดกุมยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับก็จะเป็นแสดงเป็นการแสดงให้เห็นว่ารัฐสภาแห่งนี้ ได้เปิดกว้างมีความใจกว้างที่จะให้พี่น้องประชาชน ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เนี่ยเข้ามีเข้ามามี ส่วนร่วม เพราะฉะนั้น ผมจึง สนับสนุนนะครับว่า เราเปิดไว้ ในบทบัญญัตินี้ ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นจะต้องมีในทุกคณะ แต่ว่าเราไม่ได้ปิดกั้น เมื่อเรา ดำเนินการ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่ นี้แล้ว อาจจะไม่มีการตั้งก็ได้ถ้าหากเห็นว่า กรรมาธิการที่มาจากสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มีความเพียงพอเพียบพร้อมแล้วมีข้อมูลมีความรู้ที่ครบถ้วนแล้ว ก็ไม่แต่งตั้งก็ได้แต่เราไม่ควรจะไปปิดกั้นตั้งแต่แรกซึ่งแสดงถึงความคับแคบของพวกเรา ชาวสมาชิกรัฐสภาจึงขอ ฝากท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านได้พิจารณา ลงมติตามนี้ด้วยครับขอบคุณครับ